สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายทศพลนามฝาง เป็นตัวแทนของกลุ่มบ้านลาวครับ วันนี้พวกเราจะมาทำการแสดงของดีของชุมชนบ้านลาวครับ ชื่อชุดการแสดงว่าคนโขนครับ แรงบันดาลใจที่ได้รับนะครับ ก็คือการที่เราไปลงพื้นที่ ชุมชนเพื่อสอบถามหรือสำรวจว่าในชุมชนนี้มีของดีอะไรบ้าง ก็เราก็ได้พบกับ ของดีที่มีอยู่ในบ้านลาว ซึ่งเป็นของดีของบ้านลาวและได้ยกย่องขึ้นมาเป็นของดีของฝั่งธนด้วยครับผม ก็คือหัวโขน แล้วซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มีหัวโขนด้วย เพราะว่า เราไม่เคยเห็นมีการขายการซื้อ จนวันหนึ่งเราได้ไปสัมภาษณ์คุณป้าครับ คนที่ทำตั้งแต่แรก เราก็สืบถามประวัติตั้งแต่ความเป็นมามายังไงอย่างเงี้ยครับผม จนได้รับคำพูดหนึ่งว่า เราก็สอบถามว่าทำไมป้าครับทำไมป้ายังไม่ขายต่อหรือไม่ทำต่อ ป้าพูดขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีคนซื้อไม่มีคนสนใจแล้วเราจะทำไปทำไม ทำไปงบก็จมเงินก็หาย วัตถุดิบก็แพง ครับ นั่นคือแรงบันดาลใจที่เราจะ สืบทอดออกมาให้ คนในสังคมหรือว่าคนในชุมชนได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่กำลังจะสูญหาย เพราะว่าเนื่องจาก ต่างคนต่างอยู่ไม่มีใครสนใจแล้ว ครับผม นะครับ การแสดงนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสี่ช่วง ครับผม ก็จะแบ่งออกเป็น4ช่วงครับ ช่วงที่1ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าประวัติความเป็นมาตั้งแต่ป้าเดินมาป้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมาได้ยังไงหรือมาทำหัวโขนได้ยังไงครับ ช่วงที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความรุ่งเรืองทางนาฏศิลป์ทำความสำคัญของหัวโขนนะครับ แล้วก็ช่วงที่3ก็คือเหมือนการเวลาที่เปลี่ยน ไปในที่นี้ก็คือแบบว่า เทคโนโลยีเข้ามา ชาติตะวันตกเข้ามาแล้วก็เริ่มทุกอย่างพอเริ่มสูญหาย นั่นคือจุดเนี้ยครับจะเป็นจุดสำคัญที่ว่าที่คำพูดของป้าที่เราได้รับแรงบันดาลใจมา แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการ พูดถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับผม ก็ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้นะครับผมขอบคุณครับ
ผ่านมา ผ่านไป เร็วหัวใจ ไม่เคยหยุดพัก สอบหา เรื่อยมาความรัก ได้ประจักษ์ แล้วเลยพ้นไป จากนี้ สักคน บ้างไหมคน ที่ยอมมอบใจ ด้วยรัก ด้วยใจความหมาย เมื่อหัวใจ กับไฟปรารถนา
หรือกาลเวลาจะทำลายทุกสิ่ง ทำลายงานศิลป์ทำลายวรรณกรรมทำลายอารยะทำลายวัฒน ธรรม ทำลายหยดแสงแห่งบรรพชน หรือนี่คือกลยุทธ์ที่ทุกๆผู้คนเลวไหลลุ่มหลงในนวัตกรรม ดวงตาดวงจิตบอดมิดมืดดำ ใครจะคอยสืบสานใครจะคอยศึกษา ใครจะคอยฝึกฝน ใครจะคอยสงสัย ใครจะคอยสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจ ศิลป์เอ่ยศิลปะ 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 ไทย อาจแพ้ การกาล
ยามเมื่อลมพัดหวน ลมก็ อวน แต่กลิ่น มนต์พระ ทอง ไม่ เอ่ย ไม่สุด สม
ผู้ที่จะรักษาความเป็นไทยได้มั่นคงที่สุด ดีและเหมาะสมที่สุด ไม่มีใครอื่นนอกจากคนไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ณแห่งหนใด คนไทยมีหน้าที่ต้องรักษาความเป็นไทยเสมอ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร